ครับสวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้เราพามาชม รถดัมดินขนาดใหญ่นะครับ วันนี้พามาชม จักรกลขนาดใหญ่นะครับนี่ โอ้โห นี่เป็นรถไซส์บิ๊ก ดูดูดู อันนี้เป็นเอามาเก็บไว้เป็นอนุสรณ์สถานเครื่องจักรกลนะครับ นี่ อันนี้เป็นรถโอ้ขนาดใหญ่มาก เป็นรถที่ใช้บรรทุกในเหมืองนะครับ แล้วก็บรรทุกพวกหิน นี่ ดูเครื่องดูอะไรนะครับ มันจะหลายสิบปีแล้วครับที่ จัดมาแสดงอยู่บนนี้นะครับเฟือง เฟืองท้าย ล้อก็ใหญ่มากนะครับ ดูกระบะ นี่เห็นไหม โอ้โห นี่เป็นรถที่ใช้บรรทุกหินใหญ่นะครับในเมืองครับ นี่ก็ มาจอดเป็นอนุสรณ์สถานสองคันนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ ใหญ่มากเลยนะครับดำดูดำ โอ้ล้อนี่ก็เท่าผมเลยนะครับ นี่ถังน้ำมันก็จะอยู่ ด้านหน้านะครับเห็นไหมอันนี้ก็เป็นกอง กองอากาศ นี่ โอ้โหใหญ่มากนะครับ นี่ เบลนะครับนี่น่าจะเป็นยี่ห้อนะครับ เบล นี่ หลายสิบปีแล้วครับ นี่ท่อไอเสีย หัวรถเหมือนรถทหารเลยนะครับ ทรงคล้ายๆรถทหารเลย ใหญ่มาก โอ้โหดู ใหญ่จัด ดูทรง ทรงไฟก็เป็นเป็นสี่เหลี่ยม ทรงไฟตาก็เป็นไฟเลี้ยวนะ นี่พามาชม อันนี้ก็น่าจะเป็นเออ มันจะเป็นรถตักหรือเปล่า ดู ที่นั่งคนขับอยู่ตรงนั้นนะเห็นไหมพวงมาลัย อันนี้ก็น่าจะเป็นกระบะครับ ไม่แน่ใจครับมันเป็นรถอะไรครับ เฟสเอลิสอะไรอ่านว่าอะไร อันนี้เป็นแท็กเตอร์นะครับ เป็นแคท เป็นแท็กเตอร์แคทนะครับ อี แปด เอช ดูเขาไม่มีพวงมาลงพวงมาลัยแล้วนะครับมันเป็นรถที่แบบ ชำรุดทรุดโทรมไปแล้วนะแล้วก็มา ตั้งจัดแสดง นี่ นี่เป็นรถที่ปลดประจำการแล้วนะครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรถบรรทุกโรงเรียนไม้กระบะ อ๋อเป็น กระบะขนาดใหญ่นะครับ เวลาเทก็น่าจะ ดั้มไปข้างหน้าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่อันนี้เป็นใบเกตใหญ่มาก อ๋อเหมือนมันน่าจะยกแล้วก็แบบคว่ำหน้าไปหรือเปล่าครับ เออ แบบเทลงไปด้านหน้าหรือเปล่า นี่เห็นไหมกระบะตรงนี้ก็มันก็จะโยก โยกคว่ำลงตรงนี้หรือเปล่า เหมือนดั้มไปด้านหน้านะครับ มันยกไปด้านหน้า เห็นไหมใหญ่มากแกน แกนยก แกนมันน่าจะคว่ำแล้วก็ คว่ำมาเทด้านหน้าครับ เหมือนรถตัก เป็นรถตักน่าจะเป็นรถตัก นี่ โหที่นั่งก็แบบ คลาสสิกมากนะครับดู ที่นั่งรถแข่งเลย ผุพังไปหมดแล้วครับ ไปครับคลิปก็พามาชม เป็นอนุสรณ์สถานนะครับเครื่องจักรนะครับ ภายในมอเกษตรนะครับ จังหวัดสกลนครครับ นี่ เห็นไหม จะมีสี่คันนะครับที่จอดตรงนี้นะครับ นี่ภายในมอเกษตร มีสาวๆมาเดินด้วยนะครับ นี่ เป็นลานอนุสรณ์เครื่องจักรครับ เห็นไหม จะตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับที่มาจอดแสดงตรงนี้นะครับ ไปครับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไปครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับขอบคุณครับ